โยนบอลยังไง ให้ได้ เอ็กซ์ พี เยอะๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม และผมเน แล้วนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำนะครับ เป็นรายการของคนที่ไม่รู้จะทำอะไร คิดอะไรได้ ก็ทำไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง ทริคเล็กๆน้อยๆ ในการเก็บ เอ็กซ์ พี เพื่อเพิ่มเลเวลของตัวละครของเรากันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารู้กันหรือยังนะ ก็บอกบอกไว้ละกัน อ่า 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 อะไร ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ยิ่งเราเลเวลเยอะเท่าไหร่ เราจะมีโอกาสเจอโปเกมอนที่มีค่า Combat Point หรือค่า ซี พี ไอ้ที่มันขายไก่ปะ ไม่ใช่ มีโอกาสเจอโปเกมอนที่มีค่า ซี พี เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นการรีบปั่นเลเวลให้สูงขึ้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ากว่าจะอัพเลเวลได้แต่ละทีเนี่ย ลำบากซะเหลือเกิน เหงื่อแตกเดินจนขาลีบอะ <laughs> ส่วนวิธีดูว่าอีกกี่คะแนนเราจะอัพเลเวลนั้น ให้เรากดไปที่หน้าตัวละครของเราที่มุมซ้ายล่างครับ เกมจะเปลี่ยนหน้ามาเป็นหน้าตัวละครของเรา ตรงข้างใต้เลเวลจะมีค่า เอ็กซ์ พี บอกอยู่ว่าเรามีอยู่กี่ เอ็กซ์ พี และอีกกี่ เอ็กซ์ พี เลเวลเราจะอัพ ส่วนเลขด้านบนก็คือเลขบอก เอ็กซ์ พี รวมทั้งหมดครับ ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วมั้งนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่ากิจกรรมแต่ละอย่างนั้นให้ เอ็กซ์ พี เรากี่คะแนน ถ้าเราจับโปเกมอนได้ เราจะได้ร้อยคะแนนครับ แต่ถ้าเป็นโปเกมอนตัวใหม่ที่เราจับได้เป็นครั้งแรก เราจะได้ห้าร้อยคะแนนครับ และในการปั่นโปเกสต็อปหนึ่งครั้ง เราจะได้ห้าสิบคะแนนครับ ถึงแม้ว่ากระเป๋าจะเต็มก็ตาม แต่เราก็สามารถปั่นเพื่อเก็บแต้มได้อยู่นะครับ สิ่งที่ผมพูดไปสามอย่างนั้น คือกิจกรรมหลักๆ ในการเก็บ เอ็กซ์ พี ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเรายังมีวิธีอื่นที่สามารถเพิ่มค่า เอ็กซ์ พี ได้อยู่นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันแบบง่ายที่สุดกันเลยดีกว่า หลายๆคนคงอาจจะยังไม่ทราบว่า จริงๆแล้วการปาโปเกบอลก็สามารถเพิ่มค่า เอ็กซ์ พี ให้เราได้ด้วยนะครับ หลายๆคนคงเห็นวงสีสีที่ไล่จากใหญ่ไปเล็ก เวลาที่เราจับโปเกมอนใช่ไหมครับ โดยสีจะไล่ไปตามความยากในการจับโปเกมอนครับ สีเขียวคือง่ายที่สุด ไล่ไปสีแดงที่ยากที่สุดครับ แต่นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับคะแนน เอ็กซ์ พี ครับ ผมแค่บอกเฉยๆ <laughs> จริงๆแล้ว ยิ่งถ้าเราขว้างบอลตอนวงกลมสีสีเล็กลงเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้นครับ โดยจะไล่ไปจาก nice great excellent อันยอง ถ้าเราขว้างบอลได้ nice เราจะได้โบนัส สิบ คะแนน ถ้าเราขว้างบอลได้ great จะได้โบนัส ห้าสิบ คะแนน และถ้าเราขว้างได้ Excellent เราจะได้โบนัส หนึ่งร้อย คะแนนครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีวิธีการขว้างที่เรียกว่า Curve Ball หรือแปลไทยว่าลูกโค้งนั่นเอง วิธีปาก็ไม่ยากครับ เพียงแค่คุณปั่นลูกบอลและขว้างไปด้านข้างให้ลูกโค้งเข้าไปหาโปเกมอน คุณจะได้โบนัสเพิ่มอีก สิบ คะแนนครับ เช่น ถ้าเราจับโปเกมอนได้ Great โดยลูก Curve เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ดังนี้ครับ จับโปเกมอนบวก หนึ่งร้อย คะแนน ได้ Great บวกอีก ห้าสิบ คะแนน ขว้างลูก Curve บวกอีก สิบ คะแนน รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คะแนน จากปกติ ร้อย คะแนน เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหม
พี่ ผมรู้อยู่แล้วอะ
ฟังฟังไปเลยครับ
แต่เท่านั้นยังไม่พอหรอกนะครับผม เรายังมีวิธีเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แบบอื่นอีก หนึ่งเลย
สู้กับเทรนเนอร์ที่ยิมจะได้ หนึ่งร้อย คะแนน แต่ถ้าเราชนะเทรนเนอร์ได้ เราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน สอง ฟักไข่โปเกมอนครับ โดยไข่ สอง กิโลจะได้ สองร้อย คะแนน ห้า กิโลจะได้ ห้าร้อย คะแนน สิบ กิโลจะได้ หนึ่งพัน คะแนนครับ สาม Evolve หรือการเปลี่ยนร่างโปเกมอนได้ ห้าร้อย คะแนนครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมานั้น ถ้ามันยังเยอะสะใจไม่พอ ต้องนี่เลยครับ Lucky Egg เป็นไอเทมที่ทำให้ เอ็กซ์ พี คูณสอง พูดง่ายๆก็คือเพิ่มเป็น สอง เท่านั่นเอง จาก หนึ่งร้อย กลายเป็น สองร้อย ห้าร้อย กลายเป็น หนึ่งพัน เราสามารถหาเจ้าไข่โชคดีได้จากการอัพเลเวลแล้วเกมจะแจกมา หรือเทพทูเติมเงินซื้อนั่นแหละ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับใครที่จะใช้เจ้าไข่โชคดีตอนหาโปเกมอน ผมแนะนำให้ใช้พร้อมกับน้ำหอม incense ด้วยครับ ใครที่ยังไม่ทราบว่าเจ้าน้ำหอม incense เนี่ยมันมีสรรพคุณอะไร สามารถคลิกเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยครับ พอฟังจนถึงตอนนี้คิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมไปจับโปเกมอนปั่นเลเวลกันแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นกด Subscribe Channel แล้วไปจับโปเกมอนกันดีกว่าครับแอบ Channel เรามี Twitter แล้วนะครับ สำหรับคนที่อยากติดตามกันอย่างใกล้ชิด ก็ follow กันมาได้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe Channel อยากทำอะไรก็ทำ และเพจอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็กดเลยครับ เพื่อไม่พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมพาพ่อแม่ไปเที่ยวด้วยนะครับ